สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ครับ ผมอยู่กับรถตัว รถ MG GS นะครับสำหรับในรถรุ่นนี้เนี่ยก็จะเราจะทำการเปลี่ยนเป็นตัวจอ Android ตรงรุ่นนะครับจากบริษัท MICHIGA ซึ่งใน รถรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่แถมจอมาแล้วนะครับ ก็จะมีระบบ CANBUS ในตัวด้วยนะครับ แล้วก็จะมีกล้องถอยหลังมาด้วยนะครับ มาดูกันว่าอุปกรณ์ในรถของเขาก่อนที่จะทำการปรับเป็นจอ Android เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ติดตามผมมาครับ แล้วก็สำหรับในรถรุ่นนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นรุ่นที่มีจอภาพนะครับเป็นจอภาพประมาณขนาด ห้า นิ้วนะครับ น่าจะเป็น จอภาพที่สำหรับแสดงมอนิเตอร์เกี่ยวกับเรื่องการแสดงภาพเกี่ยวกับการใช้งานนะฮะแล้วก็มีระบบ steering control ที่อยู่ที่บริเวณด้านนี้นะครับ นะก็ถือว่าเป็นรุ่นที่มีความสวยงามทีเดียวครับ สำหรับในบริเวณด้านนี้เนี่ยนะครับก็จะมีช่องแอร์ที่อยู่ด้านบนนะครับมอนิเตอร์ของเขาเนี่ยฮะเวลาใช้นานๆก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของจุดการสัมผัสหน้าจอที่ใช้งานไม่ได้นะครับเราจะทำการเปลี่ยนเซตนี้นะครับขึ้นมาทั้งเซตเลยนะครับ นะตัวนี้ฮะ เราถอดชิ้นนี้ขึ้นมานะครับทั้งเซตเลยครับ ครับแล้วก็สำหรับในตัวจอ Android ตรงรุ่นเมื่อเราใส่งานใส่เครื่องใหม่ไปแล้วเนี่ยนะครับตัว control พวงมาลัยก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติไม่ว่าจะเป็นการเร่งเสียงเบาเสียงเปลี่ยน track นะครับต่างๆนะครับแล้วก็บริเวณด้านบนเนี่ยที่เป็นการช่องปรับแอร์ต่างๆชุดนี้เราจะไม่เกี่ยวข้องเลยก็จะใช้งานได้ปกติทีเดียวครับ สำหรับในตัวกล้องของเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นกล้องที่อยู่เหนือป้ายทะเบียนรถนะครับมีลักษณะโครงสร้างที่เปิดออกมานะครับเพียงแค่ ประมาณนิดเดียวนะฮะก็สำหรับซ่อนเลนได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ ครับแล้วก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าหลังจากติดตั้งแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างครับ ครับสำหรับในตอนนี้เราก็อยู่กับตัวผลิตภัณฑ์ของตัว จอ MICHIGA นะครับสำหรับรุ่น GS รุ่นนี้ครับ เราแตะไปที่ตั้งค่านะครับไปดูสเปคกันนะครับเกี่ยวกับแท็บเล็ตสำหรับในรุ่นนี้นะฮะก็จะเป็นตัวสินค้าที่เป็น Quad Core นะครับ ที สาม มี RAM นะครับขนาดสองกิกะไบต์แล้วก็มี ROM ขนาด สามสิบสองกิกตัวนี้นะครับเวอร์ชันของ Android ที่ สิบจุดศูนย์ ครับ ครับตอนนี้เราก็มาดูเรื่องของแอปพลิเคชันที่ด้านหน้ากันเนี่ยนะครับเราก็เปิดด้านหน้ามาแตะตรงนี้นะฮะแล้วก็มาดูว่าเออด้านหน้าเป็นไงบ้างนะครับเรามาดูกันที่ YouTube นะครับว่า YouTube เป็นไงบ้างนะครับแตะที่ YouTube นะครับก็จะมีเพลงขึ้นมานะครับเราสามารถเลื่อนเพลงได้นะครับดูที่ ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เราสามารถเร่งเสียงเบาเสียงได้จากด้านหน้า นะครับแล้วหรือว่าเลื่อนแท็กที่ด้านหน้านี้นะครับ สำหรับในขั้นตอนต่อไปคือการนำทางนะครับเราแตะไปที่ Google Map นะฮะแล้วก็นำทางนะครับเราก็ไปเลือกเส้นทางที่เราจะไปนะครับสถานที่ปลายทางอย่างเช่นเราเลือก Big C Extra รามอินทรานะครับก็แตะเข้าไปครับ ก็ขึ้นมาเส้นทางนี้นะครับแล้วก็ทำการแตะเส้นทาง นะครับก็บอกว่าอีกสิบเก้านาทีก็คือสิบเอ็ดกิโลถึงนะครับเราก็เริ่มนำทางเลย
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามซอยลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด ซอยจันทราสุข เข้าสู่ซอยลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดแยกหนึ่ง
แค่นี้นะครับระบบของนำทางก็สามารถใช้ได้นะครับ จากแผนที่ของ Google Maps ครับ สำหรับในรถ เอ็ม จี คันนี้เราได้ใส่ตัวชุด CANBUS ควบคุม อุปกรณ์นะครับกลไกต่างๆในรถไว้ด้วยนะครับในจอตัวนี้ก็สามารถทำงานควบคู่ไปกับแอร์นะครับแล้วก็ Steering Control ชุดนี้นะครับในเรื่องของการปรับอุณหภูมินะครับเราก็เพียงแต่ปรับที่ตรงนี้นะฮะแล้วก็จะโชว์ที่อุณหภูมิแอร์ที่บนนี้ด้วยนะครับ นะในลักษณะของเสียงนะครับเร่งเบาเสียงต่างๆก็ปรับที่ชุดนี้ นะฮะ สำหรับในเครื่องของตัว Android MICHIGA รุ่นนี้เนี่ยนะครับยังสามารถอ่านไฟล์วิดีโอนะครับแล้วก็ไฟล์ Hi-Res นะครับ Audio ที่อยู่ใน Flash Drive นะครับเพียงแต่เสียบเข้าไปที่ช่อง ยู เอส บี ที่อยู่ที่หน้ารถชุดนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเปิดดูวิดีโอที่อยู่ใน Flash Drive ได้เลยนะครับโดยเลือกดูว่าจะมีวิดีโอชุดไหน หรือว่าเปลี่ยนช่องนะครับ ในวิดีโอที่อยู่ในนี้นะครับ หรือว่าเรายังสามารถที่จะเข้าไปในเรื่องของตัวการเล่นไฟล์เพลงที่อยู่ใน Flash Drive ชุดนี้ได้อีกด้วยนะครับ สำหรับในรุ่นนี้ก็ยังสามารถทำงานกับกล้องถอยหลังชุดเดิมของรถได้นะครับ ผมจะนะฮะปุ๊บ เป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็ในระบบนี้เซ็นเซอร์ถอยหลังก็ยังทำงานได้ปกตินะครับ ทันทีที่มีคนเดินผ่านด้านหลังเนี่ยเซ็นเซอร์ถอยหลังเขาก็จะร้องขึ้นมาเลยนะครับ ครับแล้วก็สำหรับท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่นจากบริษัท MICHIGA สำหรับในตัว MG GS รุ่นนี้นะครับ สามารถโทรมาหาเรานะครับ ได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ สี่ สาม ครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับ เข้ามาเป็นเพื่อนกับเราที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ พี โอ เอ็น อี ชอบวิดีโอของเรานะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe วันนี้ผมเอโก้ลาก่อนนะครับ กับจอ MICHIGA เมื่อใส่กับตัวรถ MG GS รุ่นนี้ วันนี้ลาก่อนนะครับ บ๊ายบายฮะ